กบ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 สอทอกบกบ
โอ้กบกบโอ้โห
นะตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลยเนาะอ้วนๆเลยเนาะ
อ้วนแล้วเนาะแต่ว่ามันเป็นๆอยู่นะ
โอ้ยกูทำไม่ได้ดอก
ฮะ
กูทำไม่ได้
เฮ็ดบ่ได้หรอ
เออกูทำไม่ได้ดอก
เอาเฮ็ดบ่ได้หรอ
เฮ้ยกูทำได้กันไหนกูทำไม่ได้ดอก
เฮ็ดบ่ได้เราผู้ใดสิเฮ็ด
โอ้ยกูทำไม่ได้ดอก
เจ้าต้องเฮ็ดข่อยสิพัดให้นี่นะโอ้ย
จะให้กูทำไงกูทำไม่ลงดอก เออถ้าขัวมาแล้วยังพอว่า อันนี้ใครทำมันลง
เอ้ยเฮ็ดน่ะก็แค่
กูทำมันไม่ลง เออ
ที่เหลือเดี๋ยวข่อยเฮ็ดเอง
เออกูทำมันไม่ลงดอก
โอ้ยเนาะ
มึงจะไปไหน
คุบแล้วบัดเนี่ย
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงอย่าร้อง กูจับให้เฉย
อ้าวก็บ่ได้ว่าอย่างได้ล่ะ
เอ้า แต่คุบกบแค่นี้กูก็เหนื่อยเว้ย
โคตรไวเลยเด้สอท่อของหันเนี่ย
ไวนี่
ดังไวอ่ะเป็นข่อยคุบบ่ทันดอก โอ้เป็นตะเมอยเนาะ เมอยคัก โดดอีกแล้วโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วโดดโดดเฮ้ยกบโดดกบโดดโดดเฮ้ย
มึงมึงดิ้นทำไม
เอายังไงต่อ
เอาอย่างงี้ไป
ว่ามาเลย มึงจื้อบ่บัดนี่ห้องเสียงหลงเลยแอบนึง ของแท้เว้ย
มึงมีพริกกับกระเทียมไหม
มีหลายพ่น
กูมีกะเพราแล้ว
กะเพราที่เจ้าปลูกไว้
อืม
อืมจังหันเดี๋ยวขอยไปเก็บใบมะกรูด
โอเค
ตามนั้นเนาะ
ตามนั้น
ลงโต๊ะไป
เฮ้ย เรียบร้อยเดี๋ยวกูซับให้แล้วมึงเอาไปพัด
โอ้ยไม่ยากเดี๋ยวข่อยเก็บกะเพราเจ้าได้สัน
แล้วแต่มึงเลย เนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆกบซับ พริกแกง ใบกะเพรา
เหยาะน้ำมันลงไป
ทีหลังมึงอย่าเอากบดื้อๆมาให้กูเด้อ
มันเป็นยังอ่ะ
กูอดใจไม่ไหว
ลงไปเลยพี่แกง
โอ้โห
เดี๋ยวผัดพริกแกงก่อนผัดพริกแกงก่อนเอากบมากบมา
เอา
หันหน้านี้ให้หนังเลย
กูทำมันไม่ลงดอก
เฮ้ยเป็นว่าอดใจไม่ไหว ใส่ลงไป คลุกให้เข้ากัน
เอาเข้ากัน
เออผัดให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวเป็นยังนะ
เดี๋ยวมันจะอดใจไม่ไหว
เติมน้ำลงไป เอาใส่น้ำปลา
กูทำไม่ลงดอก
โอ้ยซีอิ๊วขาว
โอ้ซีอิ๊วขาว
อืม
กูทำไม่ลงดอก
โอ้ย ซอสหอย
กูทำไม่ลงดอก
โอ้ยปานนั้นก็ยังเห็ดบ่ลงอยู่จนสีแล้วแล้ว ใส่ผงปรุงรส
กูทำมันไม่ลง
เฮ้ยอันนี้ต้องแน่
เอาอันนี้ต้อง
เดี๋ยวเค็ม
โอเค
พอ
โอเค
โอ้ย เป็นไง
โอ้ย
ม โอ้ยข่อยเฮ็ดบ่ลงดอก
โอ้หอม
หอม ข่อยเฮ็ดบ่ลงดอก ข่อยเฮ็ดบ่ลง
พอแล้วพอแล้ว
ข่อยเฮ็ดบ่ลง
พอแล้ว ตอนนี้อร่อยแล้วแหละตอนเนี้ย
เนาะนัวแล้ว
อร่อยแล้ว นัวเลย ใส่กะเพรา กูทำมันไม่ลงดอก
กูทำไม่ลงหรอก
ใส่
ใส่จาน
จาน มึงไม่น่าเกิดมาดื้อเลย
เนาะ กบตัวนี้มันดื้อเนาะ
ไอ้ มันดื้อจริงๆแหละ
โอ้
มันกระโดดเก่ง
อืม อืม
โดดเก่งแท้ๆหอม
โอ้ ยคอยที่กินน่อง
กูจะกินตั๋ว
ปะ
ป้า